สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวเครื่องบดน้องเล็กจากค่าย Zentis นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องบด Zentis ZX-60 นะครับ เป็นเครื่องบดประเภทของ Single Dose นะครับชั่งตวงทีละโดสนะครับผม ตัวนี้ราคาโปรโมชั่น 6,900 บาทครับ ฟังไม่ผิดครับ 6,900 บาทครับ หรือถ้ากดโค้ดลดในแอปส้มนะครับ จะเหลือเพียง 5,000 บาทเท่านั้นครับผม มาดูสเปคของเครื่องบดตัวนี้กันครับผม ตัวนี้สเปคเฟืองจะเป็น flat burr นะครับ ขนาด 60 มิลนะครับผม ใช้กำลังไฟอยู่ที่ 250 วัตต์ครับ สวิตช์เปิดปิดของตัวเครื่องนะครับ จะอยู่ด้านหลังนะครับ สีแดงนะครับผม ตำแหน่งนี้นะ โอเค เมื่อเปิดเครื่องแล้วก็จะมีไฟสถานะโชว์ขึ้นแบบนี้นะ ตัวนี้การปรับเบอร์บดจะเป็นแบบ stepless นะครับผม เราจะไม่สามารถหมุนได้นะครับ ให้เราคลายตัวนี้ก่อนนะครับเนี่ยตำแหน่งนี้ครับ คลายให้หลวมแล้วก็ปรับ เบอร์ต่ำจะเป็นบดละเอียดนะครับ บดละเอียดสำหรับเอสเปรสโซ่นะ มาเบอร์สูงก็จะเป็นแบบค่อนข้างแบบ ฟิลเตอร์ใหญ่ขึ้น ผงจะหยาบขึ้น เมื่อเราได้ตำแหน่งที่เราต้องการนะ ให้เราก็ ยึดตัวนี้ซะ เรียบร้อยครับผม มาดูวิธีการเริ่มต้นใช้งานของเครื่องบด ZX60 Filter กันครับผม เมื่อได้รับเครื่องนะครับ แล้วก็จะได้ตัวโถนี้นะกับตัวยางแถมไปนะ ให้เราประกอบตัวนี้เข้าไป วางเข้าไป แล้วก็ยึดน็อตข้างหลังหมุนนิดนึง ผมเลื่อนกล้องให้ดู ล็อกเขา น็อตตำแหน่งนี้ น็อตเล็กๆใช้มือหมุนก็พอครับเนี่ยยึดไม่ให้เขาขยับนะ เสร็จแล้ว ใส่ตัวยางตบเข้าไป โอเค สมมุติเราจะทำเอสเปรสโซ่เราก็ หมุนไปที่สักเบอร์เราลองก่อนเบอร์ 4 ก็ได้ครับ หมุนเสร็จแล้วปุ๊บยึดตัวนี้ล็อกเขา ตัวโอเคครับ มาดูวิธีการเริ่มบดกันครับ เราจะเห็นนะ3ปุ่มนะครับ เราไม่ต้องสนใจนะครับ เราใช้เพียงปุ่มกลางปุ่มเดียวนะครับ ในการ กดให้เขาทำงาน on แล้วก็ off กดหยุดแค่นั้นครับผมไม่ต้องใช้ปุ่มอื่น เพราะว่าอันนี้เขาดัดแปลงมาจากไอตัวเครื่องบดประเภท on demand นะครับ ซ้ายขวามันเป็น timer นะ มันไม่ต้องใช้ เราใช้แค่เปิดปิดปุ่มกลางพอ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดู ผมจะบดที่เมล็ดกาแฟ ประมาณ 10 กรัม ให้วางตัวถ้วย dose cup นะครับ ตัวนี้ไม่มีแถมให้นะครับผม ต้องไปหาซื้อมาเองนะใช้กาแฟประมาณ 10 กรัม ก็แนะนำให้กดให้เขาบดก่อนนะ กดปุ่มกลาง ทำงาน ใส่เมล็ดเข้าไป คอยจับเขานิดนึงระวังตก ตบไล่ผงหยุด โอเคนี่ยังหยาบอยู่ อันนี้น่าจะสำหรับแบบพวก moka pot เดี๋ยวผมลองไปสักเบอร์2ครึ่งดูมาลองต่อกัน โอเค ทีนี้เราจะลองปรับมาที่เบอร์2ครึ่งนะ2ครึ่ง2ครึ่งเมื่อกี้มันหยาบโอเค เราจะลองบดละเอียดประมาณเอสเปรสโซ่ กดเครื่องบด กดปุ่มกลางเพื่อเลือกฟังก์ชันแล้วกดอีกครั้งหนึ่ง โอเค เทเมล็ดลงไป บดเร็วมากด้วย ตบไล่ผงกาแฟ กดหยุด โอ้อันนี้ผงละเอียดมากเป็นแป้งเลย โอ้อันนี้น่าจะ ไหลอั้นด้วย เนี่ยเบอร์2 ครึ่งเพราะฉะนั้นบดเอสเปรสโซ่เครื่อง espresso machine สบายครับ ใช้กับแฟร์ใช้กับเครื่อง manual robot alarm ใช้ได้หมดครับผม ใช้กับ ALM Gopi ได้ครับผม มาดูวิธีการถอดทำความสะอาดของเครื่องบด ZX60 Filter กันนะครับผมก่อนอื่นก็ปิดตัวเครื่องนะครับสวิตช์แดงข้างหลังเครื่องนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ถอดยางตบออก ถอดตัวโถออกให้คลายตัวน็อตตัวเล็กที่อยู่ข้างหลังนะ โอเค ทีนี้เราให้เราคลายตัวนี้ ตัวล็อกเบอร์บด แล้วก็หมุน ทวนเข็ม มันจะติดใช่ไหม ทีนี้เราอาจจะต้องคลายเขาอีก ไม่งั้นมันจะติดอีก จริงๆอ่ะถอดเลยก็ได้ครับง่ายกว่าอย่าทำหายนะอย่าทำหาย ถอดเข้าไปเลย โอเค ใช้แป้งปัด เครื่องดูดฝุ่นที่เป่าเลนกล้องเท่านี้ก็เพียงพอ เหมือนเดิมนะครับก็อย่านำไขควงมาไขเฟืองออกนะครับเพราะว่า เฟืองได้ทำการ alignment จากทีมช่างแล้วนะครับถ้าไขออกนะครับ alignment มันก็จะไม่ได้ระนาบเหมือนเดิมนะครับ ทำความสะอาดเสร็จก็ประกบกลับเข้าไป แล้วก็หมุนหาเกลียวก่อนอย่าให้เขาปีนเกลียว หมุนทวนเข็มไปก่อน เนี่ยผมรู้สึกว่ามันปีนเกลียวละหมุนทวนเข็มไปก่อน แล้วค่อยไล่ตามเข็ม เข้าล็อกละหมุนตามเข็มละ โอเคแน่นละทีนี้คลายมาที่เบอร์เดิม เบอร์ไหนเราใช้อยู่ที่เบอร์ 2.5 ประมาณ เอาเบอร์ 3 ก็ได้ เสร็จปุ๊บล็อกตัวนี้ ล็อกปุ๊บเขาก็จะ เลื่อนเบอร์บดปรับเบอร์บดไม่ได้ละโอเคใส่ตัวโถเข้าไป ปุ๊บ ยึดน็อตตัวนี้ หมุน ใช้มือพอ โอเคแน่นละไม่ขยับละ กบยางตบเข้าไป โอเค เสร็จครับสำหรับวิธีการทำความสะอาดเครื่องบด ZX 60 Filter ย้ำอีกรอบนะครับ ตัวนี้ก็เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับผม Zentis ZX 60 นะครับฟิลเตอร์นะครับ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 6,900 บาทนะครับ กดโค้ดลดในแอปส้มจะเหลือเพียง 5,000 นิดๆครับผม ก็สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ หากสนใจหรือว่าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถ inbox มาสอบถามได้เลยครับ โอเคครับผม ก็ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ